ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าอึมครึมอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก ตอนนี้แดดเริ่มจะมีออกมาจากหน่อยแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับที่จะลงงมหอย ฝายหอยโม่งนะครับฝายหน้าบ้าน ฝายที่เคยหาอยู่หากินเป็นประจำนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับว่ามื้อนี้การหาอยู่หากินจะมาหรือบ่มาจังใดนะครับจะได้หอยหน่อยหลายปานใด เป็นลุ้นไปชมกันครับ ครับผมหลังจากที่ใส่ระยะเวลาลงไปงมหอยแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือผลงานในช่วงแรกนะครับ ช่วงงมอยู่ในน้ำอาจจะไปไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ ครับที่ท้ายตอนที่ ขึ้นมาจาก น้ำแล้วนะครับขึ้นมาอยู่ทั้งโคกทั้งบกแล้ว อันนี้คือช่วงแรกนะครับของการงมหอย นะครับได้หอย มานะครับว่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นหอยเชอรี่ หรือหอยปังกับประมาณใจ ครับ แต่เพื่อนบอกว่าสังเกตจนครับก้นน้ำแหลม ก้นแหลมนี่จะเป็น หอยปังนะครับอันนี้น่าจะเป็นหอยปัง หอยเชอรี่นี่ก้นตู้ๆนะครับแล้วก็เป็นหอยขม หอยจูบนะครับนี่หอยใหญ่ ปีนี้รู้สึกว่าลงไปจะบ่ค่อยไหลนะครับ หรืออาจจะบ่ถึงช่วงวันไหลนะครับนี่ก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่ นอกจากนั้นแล้วก็ยังงมได้ปลานะครับ งมไปจับถึกปลาพอดีนะครับนี่ งมไปถึกปลาพอดีนะครับงมได้ปลาก็เอาปลาน้ำครับผม แล้วก็มีอีกตัวนึงครับเป็นปลาบูนี่อันนี้ปลาบู แต่ตัวนี้ผมไม่รู้จักซื้อนะครับ งมได้นะครับนี่ในระหว่างงมหอย ลุ้นกันไปเลยครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองเปลี่ยนจุดใหม่นะครับในการงมหอย มาลุ้นนะครับว่าจุดนี้จะมีหอยให้เก็บบ่นะครับผมจะมีหอยให้งมบ่ จากจุดแรกนะครับได้หอยมากกับบ่หลาย ยังมาลุ้นจุดนี้ครับผม ครับผมขึ้นมารอบนี้นะครับได้หอยมาเพิ่มอีกหลายเติบนะครับ เรื่องหอยจูบหรือว่าหอยขมนะครับเนี่ย แล้วก็มีหอย ปากนกหรือว่าหอยส้มนกนะครับนี่หมักน้อยๆ มีหอยกาบนะครับ ที่ว่าเป็นหอยกาบน้อยนะครับผม บางพื้นที่กับหมากซ้ำฝ่ามือผมเนี่ยครับ แต่แถวบ้านผมมีหมากแค่น้อยอย่างสิ้นครับ เอาได้หอยอย่างที่สามารถกินได้ก็เอาเบิดนะครับผม หอยบ่ว่าจะเป็นหอยจูบนะครับหรือว่าหอยขม หอยปังหอยเชอรี่หอยกาบหอยส้มนก ครับขอเป็นแนวกินได้นะครับมื้อนี้เก็บเรียบครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านคือเก่าครับรู้น้องกันไปเลยครับผม พักเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ลงไปน้ำก็ใช้เวลาโดนเติมนะครับ ขึ้นมารอบนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับก็ได้ หอยมาหลายเติบนะครับนี่ อันนี้เป็นหอยชุดใหม่นะครับชุดที่ผ่านมาก็คือที่เทถุงไผ่ไว้แล้ว ได้หอยขมตัวใหญ่ๆนะครับนี่ หอยขมหรือว่าหอยจูบนะครับ อันนี้เป็น หอยเชอรี่ครับ แล้วก็มีหอยปากนกหอยกิบกี้นะครับหอยกาบ รอบนี้ก็ได้หลายเติบครับผมเนี่ย ช่วงท้าย ช่วงที่ว่าอยู่ในน้ำนะครับผมอาจจะไปให้พี่น้องเบิ้ง ก็จะให้พี่น้องได้เบิ้งเป็นช่วงๆนะครับในช่วงที่ ขึ้นมาเบรกนะครับขึ้นมาพัก เพราะว่า อากาศก็อึมครึมอยู่นะครับแดดออกก็บ่ค่อยปานใดนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตก ช่วงเช้ากับบรรยากาศอึมครึมนะครับแล้วก็มีแดดออกมาจากหน่อยผมก็เลยลงน้ำ ก็บ่คิดว่ามันจะหนาวปานนี้นะครับกดว่า แดดออกบ่เต็มที่นะครับแดดออกพอกระเทือน อากาศก็ยังหนาวนะครับในน้ำก็เย็น ก็ต้องขึ้นมาพักเป็นช่วงๆนะครับ เบรกนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบครับผมลุ้นกันไปเรื่อยครับ เวลาขึ้นมาพักเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ลงไปงมหอย นะครับใส่เวลา ประมาณหนึ่งนะครับบ่โดนปานใด หอยขึ้นมากครับ เตือนเมืองอยู่ครับ เทั้งหอยจูบเทั้งหอยกิบกี้หอยกาบนะครับ อีกหนึ่งเบรกหนึ่งครั้งนะครับที่ได้พักเบรกนะครับขึ้นมาจากน้ำ ครับน้ำที่ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับเพราะว่า บรรยากาศอึมครึมนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ เช้ามากก็ มีเมฆหมอกหลายนะครับ สวยมาจากหน่อยก็มีแดดออกมาจากหน่อยผมก็เข้าใจว่ามันจะแดดแห้งแดดโดน แดดจ้านะครับ กะว่าจะลงงมหอยดีๆนะครับแบบบ่หนาว ปรากฏว่าแดดออกบ่ดีครับแดดออกพอกระเทือน ออกแน่บดแน่นะครับออกแล้วก็หยุดออก ก็เลยอากาศก็เลยเย็นนะครับ แต่ว่า งมหอยก็พอมีให้เก็บอยู่นะครับ ก็พอให้รุ่นไปเรื่อยครับผม นี่ครับผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ บรรยากาศอึมครึมนะครับ แดดส่งอยากออก แต่ก็ออกได้บ่โดนแล้วก็บดนะครับคือออกแนวบ่ออกแนวนะครับผม อากาศบนบกบนโคกอะบ่เย็นปานใดนะครับก็ธรรมดาอยู่ ก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ อยู่ได้แบบสบายเลย แต่ว่าพอจะลงไปในน้ำแล้วอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าได้มาหาอยู่หากินแล้วนะครับตั้งใจมางมหอยแล้ว ก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรู้น้องกันไปเลยครับผม ครับผมได้เวลาขึ้นมาพักอีกครั้งหนึ่งครับให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในครั้งนี้นะครับ หมายไล่ปันไดนี่ครับนี่คือ ครั้งล่าสุดนะครับ เดี๋ยวไล่เติบอยู่นะครับ แล้วก็ ทุกครั้งนะครับขึ้นมาแล้วก็จะ เทใส่ถุงไผ่ไว้นะครับเทถุงไผ่ไว้ เทใส่ตรงนี้ไว้แล้วก็ ลงไปหาตอนนะครับซึ่งอยู่ในกระมังนี่ก็ จะเทใส่ถุงไผ่นะครับ เทถุงไผ่ตรงนี้ไว้แล้วก็จะลงไปงมต่อ แต่ว่าก่อนจะลงก็คงจะพักจักหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศหนาว ลงไปน้ำหรือเย็นนะครับอากาศเย็น นั่งพักผ่อนอยู่บนบกบนโคกจักหน่อยนึงแล้วก็จะลงไปอีก จักรอบนึงครับผม ครับผมตอนนี้ก็งมหอย ขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ รอบนี้ได้หลายนะครับนี่ หอยคิบกี้หอยกาบนะครับ หอยซบนก หอยจูบก็มีนะครับนี่ หรือว่าหอยขมนั่นเองครับ รอบนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ งมหอย นะครับเพราะว่าใส่เวลาในการงมก็โดนเติบแล้วนะครับก็ได้หลายเติบแล้ว นะครับส่วนหนึ่งก็เทใส่ถุงผ้าไว้ เดี๋ยวจะได้สรุปให้พี่น้องในเบื้องในภาพรวมทีเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ก็พออยู่พอกินแล้วนะครับสำหรับการลงงมหอย กับบรรยากาศอึมครึมนะครับบรรยากาศฟ้าฝน นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับเมื่อนี้ตอนเช้าก็ บรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะครับสวยๆมาแดดออกผมก็เลย ชื่นใจจักหน่อยนึงว่าลงงมหอยจะบ่หนาวนะครับ แต่ว่าลงน้ำไปแล้วนะครับแดดเศร้าออก ก็ได้เย็นๆแน่นะครับผม รอบนี้ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินครับ ครับผมหลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการงมหอยนะครับก็ถือว่าโดนเติบอยู่นะครับเมื่อนี้ การลงหอยลงหนองหาอยู่หากินนะครับกับภารกิจในการงมหอย หอยทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยจูบหอยปังหอยเชอรี่หอยจิบจี้ หอยซบนกเก่านะครับขอแต่เป็นหอยกินได้ เอาเบิดนะครับบ่ได้จำกัดว่า จะต้องเป็นหอยชนิดนั้นชนิดนี้นะครับ งมถือหอยอะไรเอาเบิดนะครับผม การหาอยู่หากินวันนี้ก็ถือว่าหมานเติบนะครับ ได้หอยมาหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น หอยจูบนะครับหรือว่า หอยขมนะครับ หมากใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆนะครับ หอยปังหอยเชอรี่ก็มีนะครับ แล้วก็ หอยซบนกนะครับ หอย กาบ หอยกาบน้อยนะครับ หรือว่าจะเป็น ประเภทหน้าหน้าหอยนะครับวันนี้ได้หลากหลายชนิดหอยนะครับก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่นะครับได้ เตรียมกระมังเลยนะครับนี่ นอกจากได้หอยแล้วนะครับ ก็ยังได้ปลาอีกสองตัวนะครับนี่ เป็นปลาบูนะครับ ปลาพี่ไอ้ งมได้นะครับนี่ แล้วก็อีกตัวนึงครับนี่ตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับ งมได้ขณะที่ หางมหอยนะครับงมไปถึกปลาพอดีก็ได้กำเอานะครับ เอาไปปิ้ง กินกับตำบักหุ่งนะครับ การหาอยู่หากินวันนี้ก็ถือว่าหมานเติบนะครับได้พออยู่พอกิน การหาหอยได้ฮอดปลา ขอบคุณพี่น้องพ้องไปสู่ผู้สุขคนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้อำพาลาจากกันไปเพียงเท่านี้ขอให้พี่น้องสุขสุขคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเตรียมถุงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ